ครับใบงานนี้ก็เป็นใบงานที่สามนะครับ เราก็จะ มาออกแบบออกแบบวงจรตามตามนี้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เลือกคอมเพรสเซอร์มาสองตัวนะครับ ต่อไปก็เลือกวาล์วนะครับ เราก็หาวาล์ว วาล์วตามแบบ ในวงจรนี้นะครับ ก็เป็นวาล์วสามทับสองนะครับ ลากมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรับแต่งวาล์วนะครับ ให้เหมือนกับในวงจรนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาปรับแต่งรูระบายนะครับ ก็ให้เอาเมาส์ชี้ไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กด คลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ก็ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ ต่อไปเราก็จะเลือกวาล์วสามทับสองเหมือนกันนะครับ เราก็หาวาล์วเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ วาล์วสามทับสองเราก็เลือกมาเลยนะครับ ดึงแล้วก็ลากออกมานะครับ ต่อไปเราก็จะ มาเนี่ยครับ ปรับแต่งรูระบายนะครับ แล้วก็เลือก ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโอเค เราก็จะได้วาล์ว ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นกระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบ ครับเมื่อเราเจอแล้วเราก็เลือกออกมาเลยครับ กระบอกสูบหนึ่งอันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลากเส้นเลยนะครับ มาลากเส้นวงจรเลยนะครับ เราก็เราก็จัดเรียงนะครับ จัดเรียงให้มันให้มันน่าดูขึ้นนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราจัดเรียงแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ